ฮันเซลและเกรเทลอาศัยอยู่ที่บ้านชายป่ากับแม่เลี้ยงและพ่อ ซึ่งเป็นคนตัดไม้ที่ยากจน
อืม
เย็นวันหนึ่งทั้งครอบครัวไม่มีอะไรกินเลย
อืม
มีเพียงขอบขนมปังจำนวนเล็กน้อยเท่านั้น
ครับ
ฮันเซลและเกรเทล เข้านอน รู้สึกหิวโหยขณะที่ล้มตัวลงนอนทั้งสองก็ได้ยินแม่เลี้ยงกับพ่อคุยกัน มีปากท้องเลี้ยงดูมากเกินไปแล้วนะ ฮันเซลตอบ เราต้องเอาพวกเด็กๆไปทิ้งในป่าแล้วนะ ไม่ได้พ่อของพวกเขาตะโกน ฉันเหรอฉันจะไม่ยอมอดอยากอีกแล้วนะ แม่เลี้ยงตะโกนใส่ พวกเด็กๆจะต้องออกไปคำไหนคำนั้น เกเทลเริ่มร้องไห้ แต่ฮันเชลช่วยปลอบเธอไม่ต้องห่วง พี่จะหาทางออกเองฮันเชลให้สัญญา ฮันเชลและเกเทลถูกแม่เลี้ยง ตอนฟ้าสาง เราจะเข้าตัดไม้ที่ป่ากัน แม่เลี้ยงบอกทงขอบขนมปังให้เด็กทั้งสองคนละชิ้น เพื่อกินเป็นอาหารกลางวัน ฮันเซลชี้ขนม ปังของตัวเองออกเป็นชิ้นเล็กๆขณะที่เดินไปตามทาง แม่เลี้ยงกับพ่อจะเข้าไปตัดไม้ก่อนนะ พ่อของเด็กๆพูดขณะที่เขาเดินลุกเข้าไปในป่า
อืม
เขาจะกลับมาหาลูกกับพระอาทิตย์ตก
อืม
ฮันเซลจึงนำ ขนมปังของตัวเองมา แบ่งให้ฮันเซลกิน แล้วสองพี่น้องก็ขดตัวลงนอนที่ใต้ต้นโอ๊ก ต้นแก่ๆต้นหนึ่งก็พลอยหลับไป
อืม อืม
กว่าฮันเซลและเกเทลจะตื่นขึ้นมาก็เป็นเวลามืด ไฟกองเล็กๆของพวกเขาได้มอดหมดแล้ว ตามรอยเศษขนมปังที่พี่ทิ้งไว้ตามทางกันเถอะฮันเซลกระซิบบอกพลางบอกเกเทล เศษขนมปังหายไป
อืม
เพราะพวกนกในป่าจิกกินไปหมดแล้ว เช้า ฮันเซลตอบ พอสว่างแล้วเราจะหาทางกลับบ้านกันกุ๊กกู้กุ๊กกู้ มันกูด้วยมันมีนกฮูกไง
ครับลูกครับ
ฮันเซลและเกเท ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงนกร้อง พวกสีขาวก็พือปีกลากวักกวักมือเรียกพวกเขาอยู่ดูสิฮันเซลตะโกนบางทีนกตัวนั้นอาจจะทำทางเรากลับบ้านก็ได้นะ ฮันเซลตอบ ฮันเซล ชี้ นก ให้ ข้าวป่าที่ทำมาจากขนมปังปิ้ง หลังคาโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง กรอบหน้าต่างทำมาจากอมยิ้มลูกไม้ทา เต็มไปด้วยแท่งอมยิ้ม ทันใดนั้นประตูบ้านก็เปิดอ่อน แอด